สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen เช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นเนื้อหาหลักของเกมโค้ดกีอาร์ตการปฏิวัติของลูลุส Lost Story ในเนื้อเรื่องบทที่ 10 part แรกที่ผมได้แปลไปเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือ part 2ที่กำลังแปลอยู่นะ รออีกนิดนึง โอเค จริงๆใน part แรกเนี่ยผมมีหลายเรื่องที่อยากจะเอามาพูดมากๆ แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ มันมีหลายเรื่องที่อยากจะพูดนะ แต่มันต้องเสร็จ part 2ก่อน แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยที่ผมต้อง research เพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าในบทที่ 10 เนี่ย มันมีหลายเรื่องที่ผมต้องไป research เพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง cybernetic เรื่องคำพูดของเจ้าตัวบ้าง ไหนจะเรื่องของที่มาของชื่อหุ่น ซึ่งผมอยากพูดคุยเรื่องที่มาของชื่อหุ่นตัวสีแดงทองที่อยู่หน้าคลิปเนี่ยแหละ ว่าไอหุ่นตัวเนี้ยมันมีที่มาของชื่อยังไง โอ้โห บอกได้เลยว่าตอนที่พอผมได้รู้ที่มาของชื่อเนี่ยผมว้าวมากๆ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงที่มาที่ไปก่อน ก่อนอื่นเลยหุ่นตัวสีแดงทองที่ทุกคนได้เห็นตรงคลิปเนี่ย เราจะได้เคยเห็นตอนบอสกิลครั้งหนึ่งนะครับ โดยตัวเนี้ยมันโผล่มาแบบเรียกได้ว่ามีกระแสฮือฮามากๆ คือกระแสดีมากนะ เรียกได้ว่าเฮ้ยหุ่นตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวในเนื้อเรื่องหลักหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนั้น คือหลายคนตีความต่างๆนานามากมายเลยว่ามันจะมีบทบาทในอนาคตไหม ปรากฏว่ามีครับ แถมโผล่มาในบทที่ 10 part แรกที่ผมได้เพิ่งแปลเสร็จนี่แหละ แล้วก็จะมีเนื้อหาใน part ที่ 2 ไหม ต้องมารอลุ้นกันอีกที ทีนี้ใน part แรกเนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าการปรากฏตัวของหุ่นสีแดงทองตัวที่ว่าเนี่ย สร้างความตื่นเต้นให้กับคนดูมากๆ ด้วยความที่ตัวหุ่นไม่มีอาวุธประจำตัวอะไรเลยนะ มีแค่หอกโง่ๆ หอก EM แม่เหล็กไฟฟ้า ที่มันเป็นอาวุธประจำตัวของพวกคอสเตอร์ แค่ใช้หอกตัวเดียวก็เก็บได้ทุกคนหมดแล้ว เรียกได้ว่าแค่สเปคเครื่องก็น่าจะพอๆกับแลนเซลอตนะ เท่าที่ดูนี่คืออ้างอิงตามเนื้อหา แต่ผมคิดว่าน่าจะเหนือกว่านั้น คิดว่านะ แต่แล้วทีนี้เนี่ยในบทที่ 10 เนี่ย ก็ได้มีการเฉลยบทนี้ หมายถึงชื่อเนี้ย ชื่อของหุ่นตัวสีแดงทองเรียบร้อยแล้ว โดยคนที่บอกเนี่ยคือไอคนที่ขับหุ่นตัวสีแดงทองเนี่ยเป็นคนบอกด้วยตัวเองเลย โดยเขาพูดว่า
さあ、行くわよマグダラ。コマドリのオスを殺すのは誰なのかしらね。
นั่นแหละครับ นั่นคือชื่อของหุ่นตัวนี้ ชื่อของหุ่นตัวนี้ก็คือ มาคุดาร่านะครับ อันนี้คือถ้าอ่านตามญี่ปุ่นนะ ซึ่งหลายคนเนี่ยที่ได้ฟังชื่อครั้งแรกอาจจะงงเป็นไก่ตาแตกว่า มันคืออะไรวะ คือเราต้องอธิบายนิดหนึ่งนะ เพราะว่าการที่หุ่น Nightmare Frame ประจำตัวของใครสักคนมีชื่อเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันมีที่มาที่ไปของมัน ก็คือมันมีอ้างอิงได้อะ อย่างเช่นตัวแลนสล็อตของซูซาคุเนี่ย เราฟังแลนสล็อตปุ๊บก็รู้เลยว่ามันเป็นหนึ่งในชื่ออัศวินโต๊ะกลม ถูกต้องไหม แล้วก็มีชื่อฝั่งญี่ปุ่นก็ได้ ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ย อย่างเช่น กูเรนิชิกิ กูเรนิชิกิก็คือดอกบัวแดง ถูกต้องปะ หรืออย่างเกะขะที่แปลว่าพระจันทร์ข้ามแรงอะไรแบบเนี้ย หรือเอาหุ่นตัวใหม่ในที่โผล่มาในจักรวาลเกมมือถือเลยก็ได้ อย่างเช่นตัวโซเกสึ อย่างโซเกสึเนี่ย มันแปลว่าพระจันทร์สีคราม ซึ่งมันก็จะเข้ากับตัวหุ่นพระเอกพอดี เพราะว่าหุ่นตัวเอกเนี่ยมันเป็นหุ่นสีฟ้า ซึ่งครามเนี่ยก็แปลว่าสีฟ้าได้เช่นกันนะครับ โอเค หรือจะเป็นฝั่งสหพันธ์จีนก็ได้ ฝั่งสหพันธ์จีนเนี่ยก็แปลว่า ไอชื่อเฉินหูเนี่ยก็แปลว่าพยัคฆ์ครามสวรรค์ ซึ่งมันมีคำว่าครามที่เป็นตัวสีฟ้า และมีหน้ากากพยัคฆ์อยู่ตรงตัวหุ่นด้วย ก็เลยมันก็ตรงตัวอยู่ แต่ทีเนี้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่า ไอ้คำว่ามัคคุดาร่าเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจมาจากอะไร ซึ่งผมก็สงสัยมากๆเลยเว้ย ตอนที่ได้ยินชื่อครั้งแรก ไม่งั้นเราไม่มีอ่านแปลแน่ๆ ก็เลยต้องเผือกหน่อย โดยการเอาชื่อมัคคุดาร่าที่ว่าเนี่ย ชื่อญี่ปุ่นเนี่ยไป search ใน Google ปรากฏว่าเราได้ข้อมูลหนึ่งโผล่มา นั่นก็คือมันเป็นชื่อเมืองโบราณของชาวยิว มันเคยเป็นเมืองโบราณมาก่อน โดยเมืองโบราณที่ว่าเนี่ย มันเป็นบ้านเกิดของคนที่มีชื่อด้วยนะ เป็นคนที่มีชื่อในประวัติศาสตร์สมัยก่อนด้วย เดี๋ยวเราเอามาพูดในเรื่องถัดไปนี่แหละ แล้วทีเนี้ยผมก็คิดว่า เฮ้ย จะเอาชื่อเมืองมาเป็นชื่อหุ่นมันก็ยังไงยังไงอยู่นะ มันไม่ make sense เท่าไหร่ มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลของมันอ่ะ ก็เลยลอง search เพิ่มอีกที แล้วทีเนี้ยเวลาเราเอาคำญี่ปุ่นไป search เพิ่มอ่ะ ที่เป็นมาคุดาร่า มันจะมีช่องตัวหนังสือโผล่มาเป็นแถบล่าง นึกออกไหม เขาเรียก cookie search ป่ะ cookie search เนี่ยโผล่มา แล้วก็จะมีคำว่าตัว มาคุดาร่าโนมาเรีย หรือถ้าแปลไทยตรงๆว่ามารีชาวมัดดาลานั่นเอง โดยมารีชาวมัดดาลาคนเนี้ยมีในข้อมูลวิกิพีเดียว่าเป็นผู้หญิงที่คลุมชุดแดง และเป็นหนึ่งในผู้ติดตามของพระเยซูเจ้านั่นเอง ผมเลยคิดว่าเฮ้ยเป็นไปได้เปล่าวะที่เขาจะเอาแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อหุ่นและดีไซน์หุ่นเนี่ยมาจากเธอคนนี้ ซึ่งอย่าต้องอธิบายก่อนนะหนึ่งในผู้ติดตามในที่เนี้ยไม่ใช่นักบุญนะ แต่เป็นหนึ่งในผู้ติดตามเฉยๆถ้า12นักบุญที่มีชื่อเสียงเนี่ยเขาคืออัครทุกสาวก ก็จะประมาณนี้โอเค ทีนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมโนหรือเปล่าทำไมมันเข้าข้างตัวเองขนาดนั้น คือผมก็พยายามไม่เข้าข้างตัวเองครับแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้เว้ย ด้วยความที่ว่ามันมีรูปภาพประกอบด้วย รูปภาพประกอบตรงเนี้ยมันมีรูปของรูปภาพสมัยก่อนอะที่ว่าเป็นผู้หญิงผิวทองแล้วก็มีคลุมชุดแดงเห็นไหม ด้วยความที่ว่ามันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันก็เข้าเค้ากับตัวหุ่นอยู่นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเวลาเขาจะตั้งชื่อหุ่นอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะมีแรงบันดาลใจมาจากชื่อนั้นๆอย่างเช่นโซเกสึ พระจันทร์สีครามเป็นหุ่นฟ้า คุเรนิชิกิแปลว่าดอกบัวแดงก็หุ่นสีแดงเพราะงั้นเนี่ยการที่เขาเอามารีชาวมัดดารามาเป็น แรงบันดาลใจในการตั้งชื่อเนี่ยมันก็เข้าเขาอยู่เพราะว่าเป็นผู้หญิงผิวทองคลุมชุดแดง เห็นไหมแล้วตัวนางเนี่ยก็ดันไปเข้ากับตัวหุ่นยนต์พอดีตัวหุ่นยนต์ตัวเนี้ยก็เป็นหุ่นแดงที่มีสีทองเห็นปะ แต่ หลายคนอาจจะคิดว่าผมมโนก็ได้ผมก็ยอมรับถือว่า เพราะว่ามันยังไง Official ยังไม่ ได้ประกาศ อันนี้ผมก็ยอมรับตรงๆแต่ว่าด้วยความที่พอเรา search คำว่ามาคูดาร่าแล้วเจอข้อมูล2อย่างเนี่ยมันไม่บังเอิญแน่นอน อันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ผมก็เลยคิดว่าตัวทีมงานหรือตัวคนดีไซน์หุ่นเนี่ย เขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากมารีชาวมัดดาราที่ว่านี่แหละ โอเค ก็จบของเรื่องที่มาของชื่อหุ่นแล้วนะเอาจริงๆถ้าพูดถึงความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างว้าวมากๆเรื่องที่มาของชื่อหุ่น ถ้าสมมุติว่าในอนาคตจะมีตัวหุ่นใหม่ๆที่มีชื่อของ เหล่านักบุญต่างๆหรือว่าคนที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ติดตามพระเยซูเนี่ย ผมก็โอเคนะไม่ได้ดราม่าอะไรขนาดนั้นเกี่ยวกับ เรื่องของทางศาสนา ก็คืออยากเห็นหุ่นซีรีส์อื่นบ้าง อย่างเช่นอย่างพวกแลนสล็อตเนี่ยมันเป็นหุ่นซีรีส์โต๊ะกลมถูกต้องไหม อย่างหุ่นฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็นหุ่นเกี่ยวกับสิ่งของต่างๆอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไป ถ้าเกิดในอนาคตจะมีหุ่นซีรีส์ใหม่อย่างหุ่นซีรีส์นักบุญในอนาคตนะ ผมก็โอเคกับสิ่งนี้ รอดูเลยดีกว่า จริงๆการปรากฏตัวของหุ่นมาตาลาเนี่ยผมก็ค่อนข้างแบบว้าวมากๆโดยเฉพาะฉากต่อสู้ใน part แรกเนี่ย เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นการต่อสู้แบบมีชั้นเชิงมากๆคือผมอยากให้ทุกคนไปดูก่อนแล้วก็มาฟังคลิปนี้นะฮะ และแน่นอนว่าผมไม่ได้มาพูดเรื่องชื่อหุ่นอย่างเดียวผมมีอีกเรื่องนึงที่อยากจะมา เมาท์มอยให้ฟัง <laughs> ก็คือเรื่องของ คำพูดของตัวนักบินเนี่ยแหละ คือมันจะมีฉากหนึ่งที่ตัวนักบินประจำตัวเขาได้พูดถึงนิทานเรื่องนึงซึ่งผมงงมากๆเลยเว้ยในตอนแรกว่า เดี๋ยวให้ไปฟังก่อนแล้วกัน
コマドリのオスを殺したのは誰？それは私よとスズメが言った。私の弓で、私の矢羽で、コマドリのオスを殺したのは私だと。さあ、行くわよマグダラ。コマドリのオスを殺すのは誰なのかしらね。
เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายสิ่งที่ผมแปลให้ฟังก่อน เรื่องแรกคือพ่อไก่โรบินครับคือพ่อไก่โรบินจริงๆอ่ะมันมาจากภาษาอังกฤษคำว่า Cock Robin Cock Robin นะซึ่งผมก็กลัวว่าเอ๊ะใช้คำว่า Cock Robin เนี่ยมันจะหยาบไปหรือเปล่าวะผมก็เลยอ่ะเปลี่ยนเป็นพ่อไก่โรบินละกัน ซึ่งหลายคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะพ่อไก่โรบินเนี่ยมันเป็นใคร ผมก็เลยจะมาเฉลยให้ฟัง โอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเกิดหลายคนสงสัยว่าไอสิ่งที่เธอพูดเนี่ยมาจากนิทานเรื่องอะไรเนี่ย มันเป็นนิทานเก่าแก่มากๆซึ่งชื่อนิทานก็คือ Who Killed Cock Robin ใครกันที่ลงมือสังหาร Cock Robin หรือพ่อไก่โรบินนั่นเอง โดยคนแต่งก็คือ Nursery Rhyme นะครับ Nursery คนนั้นนั่นแหละ
楽しいわ。嬉しいわ。
ทีนี้เนี่ยในเนื้อหาของนิทานเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นกาลครั้งหนึ่ง เคยมีพ่อไก่โรบินคนนี้คนนั้นมันไม่ได้มาทรงนั้นแต่มันมาในทรงรูปแบบเพลงในบทกวี ก็คือสมัยก่อนนะเขาจะแต่งเป็นบทเพลงเพื่อให้จำง่ายๆแต่ผมอ่านหลายรอบผมก็ไม่เคยจำได้นะครับเพราะว่าผมอาจจะเป็นเพราะผมไม่เก่งเรื่องเกี่ยวกับร้องเพลงอะนะ ก็เลยจะมาอ่านให้ฟังแล้วกัน มา ก่อนอื่นเลยเนี่ยในเนื้อหาของนิทานเนี่ยมันมีหลายวรรคมากก็ผมจะพยายามพูดช้าๆแล้วอธิบายทีละวรรคแล้วกัน โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาจะถามว่าใครกันที่ลงมือสังหารพ่อไก่โรบิน ฉันเองนกกระจอกเป็นคนกล่าว ฉันเป็นคนฆ่าพ่อไก่โรบินด้วยธนูและลูกศรของฉันเองนี่แหละ ก็คือนกกระจอกเป็นคนร้ายฮะจบข่าว แต่มันยังมีต่อนะครับ มันยังมีต่ออีกนิดหน่อยหลายวรรคเลย แต่เราจะมาเล่าให้ฟัง เล่าสู่กันฟัง โอเคมา แล้วใครที่เห็นตอนที่เขาตายล่ะ ก็คือหมายถึงใครเป็นพยานตอนที่เขาตาย ฉันเองแมลงวันเป็นคนกล่าว ฉันเห็นกับตาเล็กๆหลายอันของฉันนี่แหละ คือแมลงวันมี2ลูกตาก็จริง แต่มันมองเห็นได้หลายช่องนึกออกไหม อารมณ์ประมาณคุณดูทีวีประมาณ100ช่องในนาทีเดียวน่าจะปวดหัวนะดู แล้วใครเป็นคนที่ไปแตะเลือดของเขาล่ะ ก็คือเมื่อมีคนตายใช่ไหม โดนยิงธนูอาจจะมีเลือดไหลอะไรแบบเนี้ย ซึ่งคนฉันเองเป็ดเป็นคนกล่าว บังเอิญฉันไปเจอศพ แล้วฉันก็เผลอไปแตะเลือดเข้า เขาก็พูดประมาณนี้ แล้วใครกันที่ทำผ้าห่อศพล่ะ ก็คือสมัยก่อนเนี่ย เขาจะมีการเอาผ้ามาห่อศพไว้ก่อน อารมณ์ประมาณแบบ มันมีคนตายเนาะ มันก็อาจจะดูหยกหยองนิดนึง อะไรแบบเนี้ย ฉันเอง ด้วงเป็นคนกล่าว ด้วงเป็นแมลงนะครับ ฉันใช้ไหมและเข็มของฉันเนี่ย ถักมันขึ้นมา ถักไอ้ผ้าห่อศพให้ แล้วใครกันล่ะที่ทำหลุมฝังศพให้เขา ฉันเอง นกฮูกเป็นคนกล่าว ฉันเป็นคนขุดหลุมให้รวมถึง ทำหลุมให้เสร็จสรรพ ก็คือหลุมฝังศพแบบก้อนอิฐ ก้อนปูนอะไรแบบเนี้ย คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ฟันดินเฉยๆอะไรแบบนั้น เขาจะต้องมีการเทปูนเพื่อทำเป็นหลุมฝังศพแบบไอ้ป้ายหลุมศพก้อนอิฐอ่ะ เดี๋ยวเอาภาพประกอบแล้วกันประมาณเนี้ย ทีนี้มีต่ออีกนะ แล้วใครกันที่เป็นบาทหลวงให้เขา สมัยก่อนเนี่ยพวกงานศพต่างๆเนี่ย มันจะมีเรื่องของบาทหลวงด้วย ก็คือต้องมีคนทำพิธีอะไรแบบเนี้ย ทำพิธีให้ ฉันเองนกรู้เป็นคนกล่าว พอดีฉันมีหนังสือทำพิธีงานศพ ก็เลยอาสาเป็นให้ แล้วใครล่ะเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานเรื่องเนี้ย ฉันเองนบลาเป็นคนกล่าว พอดีมันยังไม่ตกกลางคืนนะ ฉันเลยอาสาเป็นให้ คือนบลาฟเนี่ย มันน่าจะเป็นสัตว์หากินตอนกลางวันนะ เขาก็เลยบอกว่าถ้ามันยังไม่กลางคืนเนี่ย ฉันก็อาสาช่วยให้ แล้วใครล่ะที่เป็นคนถือคบเพลิง คือสมัยก่อนเนี่ย มันไม่มีไฟฟ้า เพราะงั้นเนี่ย เวลาเขาจะเดินตอนกลางคืนน่ะ เขาต้องถือไม้คบเพลิง หรือไม่ก็โคมไฟที่จุกตะเกียงอะไรแบบเนี้ย นกลินเนตเป็นคนกล่าว ฉันเอง คือสักพักหนึ่งเนี่ยก็มีคนเรียกฉันมา ฉันเลยถือคบเพลิงมาด้วย แล้วใครล่ะเป็นเจ้าภาพไว้ทุกข์ คืองานศพคริสต์เนี่ย ส่วนมากเขาจะมีตัวแทนของครอบครัวของคนนั้นน่ะ ครอบครัวของผู้ตาย อย่างเช่นพ่อแม่พี่น้อง หรือสามีภรรยาอะไรก็ได้ ที่เป็นคนที่สนิทชิดเชื้อกับผู้ตายอะไรแบบเนี้ย ฉันเองนกเขาเป็นคนกล่าว เพราะฉันไว้ทุกข์ให้กับคนรักของฉัน ฉันเลยอาสาเป็นให้ แล้วใครล่ะเป็นคนแบกโลงศพให้ ฉันเอง เหยี่ยวเป็นคนกล่าว ถ้ายังไม่ข้ามคืนนี้ไป ฉันก็จะเป็นคนอาสาช่วยแบกให้ แล้วใครล่ะเป็นคนที่คุม เอาผ้ามาคลุมศพไว้ ก็คือเอาผ้าห่อศพที่ว่าเนี่ยมาคลุมศพอีกทีหนึ่ง ฉันเองอีกาเป็นคนกล่าวมา ฉันเป็นคนคุม ศพด้วยตัวเอง พร้อมกับธนูคู่ใจของเขา ก็คืออีกาเนี่ยเขาเป็นคนคุมศพตัวพ่อไก่โรบิน พร้อมกับธนูคู่ใจของเขา แล้วใครล่ะเป็นคนขับร้องเพลง คืองานศพคริสต์ ส่วนมากนะ ไม่ว่าจะเป็นงานศพคริสต์หรือว่างานมิสซาทุกวันอาทิตย์เนี่ย เขาจะมีตัวนักร้อง บทสวดให้ อารมณ์ประมาณแบบให้ร้องตามเขาอ่ะ ซึ่งบทเพลงส่วนมากก็จะเป็นบทเพลงแบบสวดมนต์ภาวนา ฟังแล้วเพลินดีนะ ลองไปฟังดู ฉันเองนกทัดเป็นคนกล่าว ฉันนั่งอยู่ตรงพุ่มไม้กำลังขับร้องเพลง งานศพอยู่ และใครเป็นคนสั่งกระดิ่งไม่ใช่กระดิ่ง ใครเป็นคนสั่งระฆัง คือต้องอธิบายนิดหนึ่ง คือระฆังสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นระบบ automatic เหมือนสมัยนี้ คือมันยังไม่มีเทคโนโลยีแรงไฟฟ้านึกออกไหม เพราะงั้นเนี่ย เวลาเขาจะสั่งกระดิ่งอ่ะ มันต้องใช้แรงคนอย่างเดียว ซึ่ง ฉันเองกระทิงเป็นคนกล่าวออกมา เพราะมีแค่ฉันคนเดียวที่จะเป็นคนสั่งระฆังนี้ได้ ก็คือกระทิงแรงเยอะไง เขาก็เลยต้องเป็นคนที่สั่งกระดิ่งไอ้ระฆังคนนี้คนเดียวอะไรแบบนี้ เมื่อระฆังส่งเสียง เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายต่างก็พากันเศร้าสร้อยถึงการจากไปของ พ่อไก่โรบินผู้น่าสงสาร ซึ่งอันนี้คือนิทานมันจบเพียงเท่านี้นะครับ แต่ที่จริงแล้วมันมีมากกว่านั้น มันมีฉากจบอีกแบบหนึ่งที่ว่าไอ้คุณนกกระจอกที่เป็นผู้ลงมือสังหารตัวคอฟโรบินเนี่ย มันโดนสำเร็จโทษตามที่มันก่อไว้อะที่ว่าเขาเป็นคนฆ่าพ่อไก่โรบินใช่ไหม ก็เลยถูกสำเร็จโทษโดยการแขวนคอนะครับ อันนี้คือผมแปลตามวิกิเลยนะ แล้วรู้ไหมว่าไอ้เรื่อง Who Killed Cop Robin เนี่ยมันมีเวอร์ชั่นหนังด้วย ซึ่งมันมีการตีความในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังเอเชีย หนังฝรั่งมังคา หนัง การ์ตูนไม่แน่ใจในแอนิเมชันมีไหม แต่เขาเหมือนเอาแรงบันดาลใจจากนิทานเนี่ยไปทำคดี ในรูปแบบสืบสวนต่างๆนะครับ ผมแนะนำไปหาดูเอา ซึ่งผมก็ไม่เคยดูหรอก แต่ ว่างๆหลังจากแปลเสร็จก็ว่าจะไปหาดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ โอเค ก็ เรื่องที่ผมอยากจะเอามาพูดก็จะประมาณนี้แหละ เรื่องของที่มาชื่อหุ่น แล้วก็เรื่องของนิทานของ ตัวละครตัวนี้นะครับ เอาจริงๆเป็นบทเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างว้าวเรื่อง แรงบันดาลใจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อหุ่น แล้วก็นิทานเรื่อง ใครเป็นคนฆ่าพ่อไก่โรบิน มันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมต้องไปหาเพิ่มเลยนะ เพราะว่าส่วนมากแล้วโค้ชกีอาร์ตเนี่ยเขาจะเล่นแต่จักรวาลของตัวเองเนาะ อย่างเช่นเรื่องกีอาร์ตเอย เรื่องหุ่นไนท์แมร์เฟนเอย เรื่องแผนการภาคี เรื่องบริทาเนียอะไรเงี้ย แต่ในครั้งนี้เขามาในรูปแบบที่เราต้องไปหาข้อมูลเอาเอง อย่างเช่นเรื่องของชื่อหุ่น แล้วก็เรื่องของนิทานนะครับ ยังมีอีกเรื่องนึงที่ผมกำลัง research อยู่ก็คือเรื่อง Cybernetic ซึ่งไอ้เรื่อง Cybernetic เนี่ยผมว่าจะเอาไว้ทำคลิปหน้า เพราะว่า Cybernetic เนี่ยมันมีทุกศาสตร์ มันมีไม่ว่าจะเป็นศาสตร์คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีศาสตร์คอมพิวเตอร์มันมีหมดอ่ะ เพราะงั้นผมกะจะไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วค่อยเอามาพูดแล้วกันว่าสรุปแล้วไอ้ Cybernetic เนี่ยมันคืออะไรนะ ก็ทดย่อไว้คลิปหน้าแล้วกัน สำหรับคลิปในวันนี้ขอเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่นะ ไปละ บ๊ายบาย